ก็สวัสดีดีครับทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับPODCAT นะครับซีรีส์100 แนวคิดสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ผ่านไปแล้วนะฮะ5หลักการนะครับ เข้าสู่หลักการที่6นะครับในของวันนี้นะฮะคือ มองโลกในแง่ดีนะครับ บัดเดี๋ยวนี้ <laughs> ใช้คำว่าบัดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากครับในเรื่องของการที่เราจะพัฒนาตัวเองนะครับ หรือจะ เดินหน้าผ่านอุปสรรคหรือว่า ปัญหาต่างๆให้มันไปนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะฮะเราก็จะนำคำพูดหรือคำคมของ หลักที่เหมาะกับหลักการนี้นะครับมาพูดให้ฟังนะครับ ก็คือมันมีทฤษฎีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทฤษฎีสินะครับเป็นคำพูดหนึ่งนะครับของคุณริกดิลคัมมอนนะครับเขาบอกว่า น้ำที่เหลือครึ่งแก้ว บางคนมองว่ามีแค่ครึ่งแก้ว บางคนมองว่ามันมีตั้งครึ่งแก้ว แล้วพวกคุณล่ะ คิดแบบไหน นะเป็นคำถามที่มีนัยยะ แล้วก็เป็น เหมือนคำถามที่มีคำตอบอยู่ของตัวมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถามพวกเรากลับไป มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองครับ ถ้าคุณมองว่า น้ำเหลือแค่ครึ่งแก้ว อันนี้ความคิดเราจะรู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวทันทีนะฮะแต่ถ้าเราบอกเฮ้ยเหลือตั้งครึ่งแก้ว เราจะรู้สึกเฮ้ยมันยังมีหวังมันยังเป็นไปได้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่คุณริกส์นะครับต้องการสื่อให้เราฟัง นะฮะเพราะเรามองโลกนะครับในแง่ดีเนี่ยคือนิสัยพื้นฐานนะครับของคนที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีอิสรภาพนะครับในอาชีพนะครับในสายงานของเขาแล้วก็ในเรื่องของฐานะแล้วก็ความร่ำรวยนะครับ มันดีต่อตัวคุณเองนะครับ เพราะการมองแง่ดีเนี่ยเป็นการทำให้คุณมีกำลังใจโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ ผมบอกให้คุณนะฮะลองลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นหลังจากล้ม หากคุณมองในแง่ดีเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันมีพลังพร้อมสำหรับการสร้างเส้นทางของตัวเอง ต่อไปนะครับ แต่หากคุณเริ่มคิดลบหรือคิดแบบไม่ดีปั๊บเนี่ยนะ คุณก็จะมองว่าฉันพลาด นะครับ คือถ้าล้มแล้วรู้ว่าเอ้ยฉันพลาดไปแล้ว ตอนที่ฉันไม่มีอะไรสำเร็จแน่นอน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณคิดอย่างนี้คุณจะดูถูกสาบโอ้ชีวิตจังหน้า โชคร้ายอะไรขนาดนี้ดวงอะไรมันซวยนะครับ เกิดไหมนะมีแต่กรรมไม่เคยมีใครช่วยเลยนะฮะเอาโทษนั่นโทษนี่โทษทำไมนะครับ เราก็จะหาเหตุผลนั้นต่างๆมาครับ แล้วถ้าขืนคิดแบบนี้นะฮะ พลังก็หมดก่อนนะครับ สุดท้ายก็ไม่เริ่มทำอะไรอย่างแน่นอนเลยนะฮะอันนี้ผมรับรองได้ ครับ ขอคุณนะฮะต้องมองในแง่บวกนะครับ ให้กำลังใจตัวเองนะฮะว่าเราทำได้ เพราะคนอื่นอีกมากมายก็ทำได้ เช่นกันนะครับดูอย่างชาวจีนนะครับ สมัยปู่ย่าตาทวดเนี่ยนะครับ ที่มาหากินในไทยนะฮะในเมืองไทยนะครับแทบจะบอกว่ายุคเสือผืนหมอนใบเลยนะฮะไม่ได้มีเงินทองมากนะครับ คนจีนเนี่ยเอาตรงๆเข้ามาแรกๆนะครับ บางครั้งก็จะมาเป็นเหมือนลูกจ้างนะฮะเป็นไรเขาก่อนนะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆเก็บจากการเป็นลูกจ้างนะครับ แล้วก็ก่อร่างสร้างตัวจน นะครับก่อร่างสร้างตัวจนร่ำรวยนะครับ ดูที่แถวเยาวราชสิครับ มันกลายเป็นกำแพงนะครับ ที่จะแปลว่าทำเลทองเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคนที่มีฐานะทางการเงินนะครับ หรือบางทีเราอยากกินของอะไรอร่อยๆนี่ก็จะบอกว่าเยาวราชเนี่ยเป็นย่านคนรวยอีกย่านหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยาวราชนั้นเป็นแหล่งเริ่มต้นและแหล่งหากินของคนจีนนะครับ ธรรมดาที่ราคาค่างวดก็ไม่ได้สูง กว่าที่ไหนนะครับ แต่กลายเป็นที่ดินทองซะงั้น นะฮะสิ่งที่ผมอยากเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของคนจีนก็ว่าคนจีนเดิมทีก็อย่างที่บอกนะครับว่ามาแบบเสือผืนหมอนใบแล้วสร้างฐานะนะครับ สิ่งที่ผมว่าคนจีนอาจจะมีติดตัวคือความอดทนนะครับ แล้วก็การรู้จักที่จะค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัว การรู้จักที่จะค้าขายคิดเป็น แล้วก็เป็นคนที่ ค่าผู้ไหนคือหมายถึงว่าเป็นคนที่คิดรอบคอบเรื่องการเงินนะครับ หรือบางครั้งเราจะบอกว่างกขี้ตนีก็ว่าได้ แต่ว่ามันเป็นนิสัยที่เป็นแบบที่เรา แบบอย่าหมิ่นเงินน้อยอะครับ คือเขาจะไม่ดูถูกเงินบาท2บาท คือเขาจะเก็บทุกเม็ด นั่นทำให้เขามองคนจีนที่พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว ถูกมองว่าเป็นคนงกนะครับ แต่เชื่อไหมว่าคนแบบนี้ฮะคือคนที่ร่ำรวยนะครับ หรือคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ คนจีนนะครับที่ขยันนะครับเขาก็จะแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ขยันแล้วแบบ ทำสร้างตัวเองมาแล้วนะครับ สิ่งที่คนจีนก็ทำต่อไปคือเขาก็จะขยันแล้วก็มีปรัชญาดีๆนะสอนลูกหลานนะครับ ส่วนมากก็จะสอนให้เรามองโลกใน มองโลกตามความจริงและสอนให้อดทนยิ้มรับปัญหา ซึ่งไม่เฉพาะนะครับคนที่ มีฐานะนะครับ หรือว่าร่ำรวยนะที่มีสายเลือดเป็นชาวจีนนะหรือสายเลือดมังกรนะครับ เขามองโลกแบบ positive thinking นะ positive thinking เป็นภาษาตัวอังกฤษนะครับ คือคิดแบบการมองโลกที่แบบด้านดีๆนะครับ มองโลกแง่ดีนะครับ แต่มหาเศรษฐีชาวตะวันตกก็จะเกิดมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ เขาไม่กลัวว่าการลงทุนทำผิดพลาดใดๆนะครับ จะต้องล้ม เหลว เพราะทุกอย่างนะครับหากยังไม่ลงมือทำนะครับ มันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าคุณจะไม่สำเร็จนะแต่ถ้าคุณลงมือทำครับมาทางเดียวคือทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังใจให้ตัวเองให้เรากล้าทำต่อไป นะครับ คือถามว่าจีนนะครับคนจีนบอกเฮ้ยหรือทำไปแล้วมองโลกในแง่ดีนะคิดซะว่าทุกอย่างมันมีโอกาส แม้แต่ความผิดพลาดมันก็คือโอกาส นี่คือสิ่งที่คนจีนพยายามบอกปลูกฝังนะครับ ให้ลูกหลานเขาทำไปนะครับ เพราะคนจีนก็จะกล้าทำในขณะเดียวกันที่ความผิดพลาดเขาจะมองความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เขาต้องแก้ไขนะครับ ไม่ใช่ว่าความผิดพลาดคือจุดจบของชีวิต ในขณะเดียวกันของฝั่งตะวันตกก็จะมีลักษณะคล้ายกันคือว่าเขาจะเลือกที่จะ ทำได้ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้คือไม่ได้ทำเลยนั่นแหละคือทำไม่ได้นะครับฝรั่งก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับยกตัวอย่างสมมติแบบมองธุรกิจอะไรดี สมมติว่าคุณจะทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตน้ำมันนวดนะครับหรือยาหม่องขึ้นมา เนาะแต่จริงๆเนี่ยถ้ามองตอนนี้ว่าเฮ้ยยาหม่องเนี่ยนะครับหรือน้ำมันนวดนี่มันมีหลายยี่ห้อแล้วนี่นะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณสักครองตลาดไปแล้ว 70% นะฮะโอ้โหแบบนี้ถ้าคุณคิดลบปั๊บเดี๋ยวคุณจะบอกเลยโอ้โหทำไม่ได้หรอกเข้าไปแล้วตลาดตั้ง 70% เราจะไปเอาอะไรจากเขานะฮะ แต่ถ้าเรามองใหม่มองในสิ่งที่มีอยู่มองสิ่งที่เหลืออยู่แล้วเอาสิ่งที่เหลืออยู่เป็นโอกาสให้มองกลับเป็นด้านบอกว่า ยังเหลืออีก 30% เราจะทำยังไงนะครับให้ได้ 30% นั้นน่ะมา เป็นของเรานะครับแม้พอมองแง่บวกปั๊บเราจะได้ไอเดียทันทีครับว่าคน 30% คือคนประเภทไหนเช่นเราบอกว่าคน 70% คือคนปวดเมื่อยทั่วไปแล้ว 30% คืออะไร 30% คือคนที่อยากได้ ยาหม่องที่มันมีคุณภาพมากกว่านี้ทาแก้แผลทาโน่นทานั่นทานี่ทาโรคเชื้อราได้ด้วย อาจจะครบเซตขนาดนั้นถ้าคุณสามารถทำสินค้าได้ตอบโจทย์คน 30% นี้จบครับสินค้าคุณขายได้แน่นอนเพราะคุณครองใจ 30% คุณจะได้ทั้งความคิดนะครับแล้วก็ไอเดียแล้วก็ได้กำลังใจให้กับตัวเองไปด้วยเห็นไหมฮะแค่เรามองเปลี่ยนมุมนะครับมองเปลี่ยนมุมแค่นั้นเอง เราก็จะสามารถที่จะแบบไปต่อได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับผมขอยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณไปเห็นนะครับกระดาษที่มันมีจุดอยู่จุดหนึ่งถูกไหมวันนี้ถ้าคุณโฟกัสกระดาษตัวนี้บอกเฮ้ยแล้วมีจุดอยู่จุดหนึ่งจุดประมาณสักหัวมีผมแม่มือในการแปะเข้าไปคุณก็จะมองว่าอ๋อบักกระดาษนี้มีอะไรนะครับกระดาษนี้ก็บอกอ๋อมีจุดดำถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะฮะแต่จริงๆแล้วกระดาษนี้ไม่ได้ไม่ขีดจุดดำครับมันมีพื้นที่ขาวว่างอยู่ถูกไหมฮะเช่นเดียวกันครับสิ่งที่ผมบอกว่าเรามักจะมองจุดที่ผิดพลาด จนทำให้เรามองแล้วก็ไปโฟกัสจุดที่ผิดพลาดนะครับแล้วก็มองว่าทุกอย่างมันคือความผิดพลาดแต่ถ้าคุณบอกเฮ้ยมันผิดพลาดแค่จุดเดียววันนี้ยังเหลืออะไรที่เราไม่ผิดพลาดเยอะแยะมากมายเราลืมจุดที่ผิดพลาดไปค่อยๆแก้ไขมันแล้วก็เดินหน้าทำสิ่งที่เราอยากทำต่อไปนะฮะแค่นี้ครับมองบวกง่ายๆเลยนะครับชีวิตก็ไปต่อได้เพราะสรุปของวันนี้นะครับว่า คนที่จะได้เปรียบในโลกนี้นะครับมองทุกอย่างในแง่ดีครับเสมอ ทำให้เรานะครับจะมีพลังกล้าคิดกล้าทำต่อไปแน่นอนนะครับไปสู่อนาคตแล้วก็ยังทำให้ ตัวคุณนะครับเป็นบุคคลที่น่าค้นหาอีกด้วย เพราะคนสมัยนี้นะครับชอบคิดดี อยู่ด้วย ได้คุยให้เกิดความสบายใจนะครับซึ่งมันจะส่งผลถึงเรื่อง ของงานด้วยนะครับ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่น่าจับตามอง เพราะคุณเป็นคนที่คิดบวกที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ คนที่มีความเชื่อมั่นเช่นนี้ ผู้บริหารมักมองว่าคุณมีดีและไม่ยอมแพ้นะครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะฮะคือผมลองพิสูจน์หลายครั้งแล้ว ถ้าใครเป็นคนคิดลบเนี่ยนะครับกับบริษัทไม่ค่อยสนับสนุน แต่ถ้าคุณคิดบวก หรือแม้มีปัญหาบริษัทคุณก็จะเป็นมองเป็นบวกนะครับ บริษัทก็ค่อนข้างจะสนับสนุนคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือถ้าคุณเป็นคนมองบวกนะครับ อย่างมีเหตุมีผล คนจะเข้าหาคุณเพราะอะไรครับ เพราะเขาอยากได้พลังบวกจากคุณ พอคุณเจอคนที่อยากได้พลังบวก คุณก็จะมีพลังบวกไปเรื่อยๆครับทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ การมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่ทำอีก 2-3 วันทำครับ คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ฝากเป็นวิธีหลายๆทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมานี้นะครับ แล้วติดตาม EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับแล้ว วันพรุ่งนี้ 18:30 น.ครับ ท่านใดมีคำถามหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะครับ พิมพ์ไว้ที่ใต้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างกันเลยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สิ่งดีๆ หรือความรู้ตัวนี้ต่อไปครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ